เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงครึ่งแล้วกันนะคะ เราได้รับการประสานจาก โรงงานบริษัทเอ็กโคจำกัดเนี่ยว่าจะมีการเลิกจ้างนะคะ ปิดกิจการนะคะ แต่การปิดกิจการครั้งนี้สำหรับลูกจ้างทุกคนเนี่ยบริษัทไม่ได้เลิกจ้างขาดนะคะ บริษัทมีความประสงค์ที่จะได้ลูกจ้างโดยเฉพาะฝ่ายผลิตเนี่ยซึ่งมีจำนวนประมาณพันกว่าคนเนี่ยไปทำงานด้วยที่จังหวัดอยุธยา ครั้งนี้เนี่ยเป็นการปิดเฉพาะสาขาพิจิตรเนื่องจาก บริษัทรับภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขนส่งวัสดุวัตถุดิบนะคะ จากจังหวัดอยุธยาเนี่ยมาทำที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ส่งขนส่งวัตถุดิบเนี้ยกลับไปที่อยุธยาเนี่ยรับภาระตรงนี้ไม่ไหว
บริษัทเอ็กโคเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรฮะ
ผลิตรองเท้าค่ะ
เพื่อการส่งออก
ค่ะ เพื่อการส่งออกค่ะ
ครับแต่ว่าบางชิ้นส่วนก็มาทำที่พิจิตร
ใช่ค่ะ เขาทำเฉพาะส่วนหนังหน้ารองเท้า เราได้รับแจ้งกระทรวงแรงงานเนี่ยโดยหน่วยงานสังกัด ซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยงานที่มีหน้าที่เฉพาะที่ดูแลสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างที่จะได้รับจากการปิดกิจการครั้งนี้ก็คือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนะคะ ว่าสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างจะได้รับประกอบไปด้วยเรื่องเงินค่าจ้าง เงินค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เงินค่าชดเชยกรณีการเลิกจ้าง ซึ่งเป็นเงินตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ลูกจ้างยังไม่ได้ใช้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเนี่ยก็ได้ตรวจสอบรายละเอียดว่าลูกจ้างได้รับตามสิทธิตามกฎหมายถูกต้องหรือไม่ ซึ่งผลจากการตรวจสอบพบว่าบริษัทเนี่ยนอกเหนือจะจ่ายเงินพวกนี้แล้ว บริษัทก็ยังจ่ายเงินโบนัสประจำปี ซึ่งจะมีเกิดขึ้นในตอนตอนสิ้นปี แต่บริษัทยินดีที่จะจ่ายให้ก่อนนะคะ โดยจ่ายให้กับลูกจ้างรายวันจำนวน สี่สิบห้า วัน ลูกจ้างรายเดือนจำนวน เจ็ดสิบห้า วันนะคะ เมื่อลูกจ้างได้รับสิทธิ์ต่างๆ วันนี้บริษัทจ่ายเป็นเช็คเงินสดให้ ซึ่งลูกจ้างสามารถขึ้นเงินได้ทันที โดยบริษัท ยินดีรับพนักงานทั้งหมดนะคะ ที่เป็นลูกจ้างในรายการผลิตเนี่ยเข้าทำงานที่โรงงานอยุธยา ถ้าลูกจ้างแสดงความประสงค์จะไปนะคะ โดย ให้เงินค่าขนย้ายจำนวน สี่พัน บาท แล้วก็เงิน ช่วยเหลือค่าเช่าบ้าน สาม เดือน เดือนละ สองพัน ก็เป็นเงิน หกพัน บาท ถ้าใครจะไปอยู่ด้วยกันที่อยุธยา โดยสภาพการจ้างคงเดิมเหมือนที่ลูกจ้างอยู่ที่พิจิตรค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนที่ตัดโฟมแล้วก็จะเริ่มตั้งลาย
ง่าย ไล่เย็บขอบ เหมือนว่าไล่ไล่ ได้ไหม การ เรา เราลงตัวลงใส่แล้วก็ มันก็ไม่ได้ บางบางตัวไม่ได้
นี่นั่ง